ระหว่างเข้าให้ข้อมูลกับคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex วุฒิสภานะคะที่มีนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยเป็นประธานนั้นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะอดีตนายกรัฐมนตรีก็กล่าวย้ำในจุดยืนที่ไม่สนับสนุนการพนันเพราะสัมผัสได้ถึงอันตรายและชี้ว่าการประกอบการธุรกิจในลักษณะนี้แม้จะทำให้ถูกกฎหมายก็ไม่สามารถลดการกระทำผิดกฎหมายได้ค่ะนายอภิสิทธิ์เชื่อว่าการเอาพนันขึ้นมาอยู่บนดินต้องมีกฎเกณฑ์กติกากำกับอีกทั้งฝ่ายบริหารกำหนดผู้เล่นว่าต้องมีเงินในบัญชี 50 ล้านบาทในเวลา 6 เดือนจำนวนคนที่จะเข้าไปเล่นก็จะน้อยลงซึ่งแนวทางนี้ไม่ตอบโจทย์เรื่องของการเอาสิ่งผิดกฎหมายขึ้นมาบนดินแน่นอนพร้อมย้ำว่าไทยสามารถมี Entertainment Complex โดยไม่มีกาสิโนได้และไม่เชื่อว่าถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวจะไม่มาเมืองไทยค่ะ
ขอบอกนิดหนึ่งว่าผมเองก็หงุดหงิดว่า เห็นคนในรัฐบาลมาต่อว่าว่าใครมาพูดเรื่องคาสิโนเนี่ยเหมือนบิดเบือน จริงๆมันเป็นเรื่องของ สถานบันเทิงครบวงจร นะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่า คนที่บิดเบือนคือใครกันแน่ เพราะจริงๆสถานบันเทิงครบวงจร หลายแห่งในโลก ไม่มีคาสิโน มีเฉพาะในกฎหมายไทยนี่แหละที่จะออก ที่บอกว่าคุณจะมีอะไรก็แล้วแต่ 3-4 อย่างเนี่ยแต่คุณต้องมีคาสิโนมิฉะนั้นคุณไม่เป็น ธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร
ขณะที่นายจุลพันธุ์อมรวิวัฒน์ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ให้เข้าข้อมูลเช่นกันนะคะโดยระบุว่าสังคมเริ่มเข้าใจมากขึ้นและสังคมเริ่มเห็นภาพชัดเจนว่าไม่ใช่เรื่องของการเปิดบ่อนการพนันแต่เป็นเรื่องของการลงทุนขนาดใหญ่และทำกฎหมายออกมาให้อยู่ในจุดที่ทุกคนทุกภาคส่วนในสังคมยอมรับได้พร้อมย้ำว่าต้องมีกาสิโนเพื่อป้องกันการถูกต่างชาติดึงส่วนแบ่งรายได้ไปค่ะ
อันนี้มันเป็นโมเดลทางธุรกิจ ซึ่งมันไม่ใช่เราเป็นคนคิดมา มันเป็นโมเดลทางธุรกิจที่ต่างประเทศเขาก็ใช้ วันนี้การแข่งขันในเรื่องของการดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยมันแข่งขันกันสูงมาก ประเทศในภูมิภาคอาเซียนของเรามีเกือบทุกประเทศ ประเทศในญี่ปุ่นก็ขึ้นแล้ว UAE ที่ดูไบก็ขึ้นแล้วกำลังจะขึ้นแห่งที่2นะครับ ญี่ปุ่นมา license หนึ่งกำลัง apply license ที่ 2 เหมือนกันนะครับ ถามว่าการแข่งขันที่มันสูงขึ้นประเภทนี้เนี่ย เราจะอยู่เฉยๆแล้วก็โดนส่วนแบ่ง ด้านการตลาดของในตลาดของภาคการท่องเที่ยวเราถูกซับออกไปเรื่อยๆถูกดูดออกไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ไม่ได้